ตอนนี้แอดอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ตอนนี้แอดก็มาถึงที่บูธ GAC Aion นะครับผมมาดูกันว่าไฮไลท์ในงานนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเลย คันแรกครับผมแน่นอนหลายคนถามไถ่กันจังโดยเฉพาะ Aion V นะครับผม detail รอบคันก็เคยเล่ากันไปแล้วในหลายๆคลิปเนาะของทางช่องล่าสุดประกาศราคามาแล้วนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ มีรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นคือ หกร้อยสอง กิโลเมตร Luxury และเซอร์ไพรส์มาเหนือเมฆครับ จาก GAC Aion งวดนี้เอารถ Plug-in Hybrid เข้ามาด้วยในนามของของ GAC รุ่น เอ็ม แปด นะครับ PHEV รุ่นย่อยที่เอามาโชว์เป็นรุ่น Master Edition ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของเขาที่จีนนะครับขุมพลังก็จะเป็น เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตัวนะครับ รวมกำลังอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า นั่นเองครับผมนี่ เดี๋ยวไปดูบอร์ดแถวสองดีกว่า นะว่าจะหรูหราหมาเห่ามากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ มาเป็นเบาะแดงเลือดนกมาเลยนะฮะ มาโชว์เรียกน้ำย่อยใช่แต่ขายไทยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็โปรดติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับสิงห์รถตู้ทั้งหลาย และให้ดูมุมด้านท้ายนะครับ และนี่คือทั้งหมดของบูธไอออนในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับผม ย้ำนะครับ Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผม จัดตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ ธันวาคมที่ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี เจอกันที่บูธนะครับ